หมากจีน่า พีพี อแมนด้า พาย อวดลุคคูลรับเดือนมิถุนา ออมทุ่มหนักเรียนร้องเพื่อแฟนคอน โดมบู๊จัดเต็มช่วยยี่หวา จอยโหมดคลั่งรัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปฏิทินช่อง 3 ปี 2569 เดือนมิถุนายน พี่หมากปรินหล่อยืนหนึ่ง เพราะรายล้อมไปด้วยสาวๆ อแมนดา พาย จีน่า พีพี แต่ละคนมาในลุคหลากสไตล์ ตรงคอนเซปต์ Variety That is one เลยค่ะ
โอ้โหคอนเซปต์ปีนี้สุดยอดมากนะฮะ
Variety that is one ค่ะ
ปีนี้ก็คือโซะกว่าปีก่อนๆ ได้แต่งตัวเป็นสาวแซ่บ
เราก็มาในแบบsexy cutie ละกัน inner ในหัวก็คือ
จิกเข้าไปลูก จิกเข้าไปกล้องอยู่ตรงไหนมอง
ปกติต้องมีแบบแหวกนู่นแหวกนี่นะอันนี้แบบ 2 ตัวเลย มานี่มาเจอน้องๆเขาสดใสครับสดใส
ปิดมิดชิดกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมาแล้ว Sexy Naughty
ก็จิกกล้องทำไมเราจิกผู้ชายแค่นี้แหละ
มาในธีมสาวโพกระดอดน่ารักค่ะ แล้วความพิเศษรู้สึกว่ามันมี prop เยอะด้วย มิถุนาหน้าฝนก็คิดว่าถ้าเปิดปฏิทินมาเจอพวกเราก็จะสดชื่น
ปฏิทินเรามีแจกทุกปีนะครับ แต่ถ้าใครที่พลาดไปนะครับ สามารถโหลดได้ที่3 plus นะครับ
ออมกรณพัฒน์ทุ่มเทเต็มที่ฟิตหนักไม่พัก เข้าคลาส up skill เรียนร้องเพลงกับครูก้อยสุภาพันธ์โกยเทคนิคทั้งเสียงสูงเสียงต่ำเสียงประสานเก็บทุกเม็ด สาวออมตั้งใจมากเพื่อแสดงโชว์สำหรับงาน Her and Her LingOrm First Fan Con งานนี้ครูก้อยและออมขอการันตีว่าจะมีแต่ความประทับใจแน่นอนค่ะ
ดีใจมากที่ช่องส่งมาเรียน เพราะว่าเราไม่เคยเรียนกับครูก้อยมาก่อน รู้สึกว่าเอ้ยมันจะได้แบบพัฒนาได้ด้วย ภาพรวมก็หนูมั่นใจมากขึ้น
skill ดีนะ เมโลดี้ทุกเพลงจะอยู่ในหัวเขาไม่ผิดไม่เพี้ยน เขามีพื้นฐานดีค่ะ เวลาน้อยมากสำหรับสองสาวไม่ง่ายเลย แต่ว่าให้ใจมากๆ
พอเราได้ความมั่นใจมาเราก็ยิ่งแบบมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยว่าแฟนคอนครั้งเนี้ยเราต้องทำให้ได้ ฝากถึงแฟนๆนะคะ ที่ได้มาแฟนคอนเราบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน พวกเราตั้งใจกันมากๆ Her and Her First Fan Con LingOrm นะคะ เจอกันนะคะ
ฉากนี้ยกให้คุณปุริมพี่โดมเป็นฮีโร่ตัวจริงบุกเข้าช่วยนุ้ยสาวยี่หวาที่กำลังโดนคนร้ายจับตัวไป เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งลุ้นไปหมด เพราะพี่โดมต้องสู้แบบ2ต่อ1ก่อนถ่ายจริงพี่โดมฟิตร่างกายเต็มที่สั่ง action ปุ๊บทั้งหมัดทั้งศอกมาเต็ม ส่วนฝั่งยี่หวาก็ส่งอารมณ์เข้าช่วยไม่ยั้งร้องไห้ไม่หยุดห้ามพลาดฉากนี้ในน้ำผึ้งขมค่ะ
ยี่หว่าคืออยู่กับดินกินกับทรายเลยครับของจริงครับ
ใช่ค่ะมองโลกในแง่ดีเกินไปอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ไม่ค่อยระวังตัว
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็ พี่โดมก็เลยต้องมาดูแล
เล่นแอคชั่นเนี่ยบางครั้งเราทำให้เราไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นตัวอยู่ตลอดคือจริงๆมันเป็นฉากที่เราแบบเซอร์ไพรส์ว่านางเอกเนี่ยวิ่งมาเอาตัวขวางนะครับนุ้ยเนี่ยคือจริงๆเขาเป็นเด็ก บอบบางในเรื่องอ่ะแล้วก็อายุก็ห่างกับเราเยอะ
ให้กำลังใจเราสองคนด้วยแล้วก็
ฝากครับ เราสองคนรวมถึงละคร
ละครน้ำผึ้งขมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันก็กำลังเข้มข้นเนาะ
เข้มข้นมากเลยครับตอนนี้
เรื่องราวก็จะพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อยากจะฝากให้ติดตามน้ำผึ้งขมด้วยค่ะ
ใช่
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เห็นคุณจวงในน้ำผึ้งขมแล้วต้องบอกว่ารักเธอทูลอะไรคุณปุ๊ขนาดนั้น จอยเรลนีที่รับบทนี้ก็เห็นด้วยว่าคลั่งรักแบบสุดๆ เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ถ้ารีวิวคือแบบ
ภาพในหัวเป็นยังไงฮะ
เท พบุตรลอยมาเลยค่ะ
<laughs>
คือแบบว่าก็คือถ้ารักขนาดนั้นน่ะนึกออกปะคืออย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนมีบุญคุณเนาะที่ช่วยเรากับลูกให้มีชีวิตที่ดีเอาจริงๆสำหรับจอยจะรู้สึกว่า
ใช่ครับผม
จอยไม่เคยเข้าใจการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเทิดทูนผู้ชายคนหนึ่งได้ขนาดนั้นได้ยังไงอะคือรู้สึกว่าแบบมากกว่าลูกไปอีกอะคือรู้สึกว่าเขาคือแบบอันดับหนึ่งในใจเราคือเหมือนตื่นมาอย่างแรกเขาก็ต้องนึกถึงคุณปูแล้วว่าจะทานอะไร
อืม
เขาชอบอะไร
อืม
จะก่อนนอนก็คือไปดูว่าเขาจะต้องการไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันหมายความว่า คือเขาเป็นอันดับหนึ่งในหัวใจของผู้หญิงคนนี้เลยอะค่ะ
คุณจงคลั่งรักเออ
จะพูดเหมือนกันว่าแบบเป็น
คลั่งรัก
feel คลั่งรัก
คลั่งรักคลั่งรัก
แต่ผู้ชายไม่เหลียวแลนะ มีนิดหน่อยนิดหน่อยมีแอบแซบบ้าง
มีแบบนิดหน่อยมีไหมมีไหม อุ้ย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 
<laughs> อุ๊ย
ตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดู
ว้าวก็มีบ้าง
คลั่งรักไม่แปลก แต่ถ้าอีกฝั่งไม่รักตอบ ก็ระวังจะคลั่งนะคะ
ส่วนใครที่อยากได้ปฏิทินปี 2569 ติดตามรายละเอียดได้ทุกแพลตฟอร์มของช่อง 3 นะคะ สวัสดีค่ะ